เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมามีฝนตกนะครับแล้วก็มีรายงานมาจากกรุงเทพมหานครนะครับเพราะว่าฝนตกลงมาตั้งแต่ตอนประมาณสักห้าโมงครึ่ง
ครับ ครับ
นะตอนเย็นนะครับ ก็พื้นที่กทมนะครับวัดปริมาณฝนได้สูงสุดอยู่ที่เขตลาดกระบังนะฮะ หกสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ทำให้มีน้ำท่วมขังแล้วก็รอการระบายเนี่ยอยู่หลายจุดนะครับ ตอนประมาณสักสองทุ่มผู้ว่าสุขุมพันธ์นะครับก็โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะฮะ ก็โพสต์ข้อความว่าสวัสดีครับนะทักทายก่อนเลย ฝนที่กำลังตกอยู่ในตอนนี้เป็นร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พาดผ่านอยู่ขณะนี้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีน้ำที่รอระบายอยู่แถวพัฒนาการเพราะตกมา สิบห้า นาที สิบเจ็ด มิลลิเมตรฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่กำลังสัญจรไปมาในเส้นทางนั้นก็จะเจอน้ำที่รอระบายอยู่นะครับขออภัยในความไม่สะดวกเรามีเจ้าหน้าที่เทศกิจพร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนตามจุดที่น้ำท่วม รวมถึงเจ้าหน้าที่จากสำนักระบายน้ำกำลังเร่งระบายน้ำให้เร็วที่สุดผล ผลฝนผ่านเข้าไปแถวเขตลาดกระบังวัดได้ หกสิบเอ็ด มิลลิเมตรส่วนพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพวัดได้ สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิเมตรดินแดงพญาไทลาดพร้าวจตุจักรบางซื่อ
อืม
ฝนจะยังเคลื่อนตัวอยู่ในกรุงเทพชั้นในนะครับและจะกวาดออกไปทางแถบนนทบุรีขอบคุณครับ
ครับ
นี่นะฮะ Facebook ของผู้ว่ากทม
อืม
ก็อธิบายให้ฟังว่ามันตกแถวไหนบ้างนะฮะ
เออ ขอยานนี่แหละลาดกระบังก็ไม่ไกลจากบางนาเนี่ยนะฮะ
ครับ แล้วพูดถึงครับ
นี่ก็โพสต์ มีอะไรฮะมีน้ำท่วมไหมฮะ
เชิญฮะ
อ๋อ
มีมีเรื่องเขื่อนแม่วงที่วันนี้ก็มีการเชิญไปให้ข้อมูลนะ
อ๋อ เออเออเออก็ดีก็ดีฮะอ่ะ
เขื่อนแม่วงก็วันนี้เป็นคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรนะครับคุณสุประชัยศรีล่า
อืม
ในฐานะประธานกรรมาธิการเนี่ยเขาเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ มีคุณรัตยาจันทรเทียมประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรมีอาจารย์ศศินเฉลิมลาภ
อืม อ๋อ
เลขาธิการมูลนิธิแล้วก็
ครับ
นายสุพจน์โตวิจักรชัยกุลนะครับ
นี่
ในฐานะเลขาธิการสำนักงานนโยบายและบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยแห่งชาติคนนี้เนี่ยมาในฐานะตัวแทนคุณปลอดประสบนะฮะจริงๆวันนี้เขาเชิญคุณปลอดประสบแต่ว่าติดราชการก็เลยให้คุณสุพจน์เนี่ยมาแทน
อืม อืมอืม
นะครับ คุณศศินเนี่ยก็ให้ข้อมูลนะครับเรื่องของการ จัดทำรายงาน อี เอช ไอ เอ เขื่อนแม่วงที่บอกว่ามีความไม่สมบูรณ์และรับฟังความเห็นไม่รอบด้านเพราะว่ากระบวนการจัดทำที่ผ่านมาเนี่ยทราบว่าการประชุมเนี่ยมีสี่ครั้งแต่ว่าที่เชิญคุณศศินเข้าร่วมประชุมเนี่ยมีแค่สองครั้งแล้วก็พอไปร่วมประชุมแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแสดงความเห็นโต้แย้งได้เพราะว่ามีความรู้สึกกลัวเนื่องจากว่าการจัดรับฟังความคิดเห็นมีการนำประชาชนมาชุมนุมเพื่อสนับสนุนการสร้างเขื่อนอยู่หน้าเวทีการจัดงานเนี่ยฮะก็เลยไม่อยากแสดงความเห็น
อืม เอ
และเมื่อรายงาน อี เอช ไอ เอ ของกรมชลประทานแล้วเสร็จ ตัวเองในฐานะที่เป็นผู้ร่วมประเมินก็พบว่ามีความไม่สมบูรณ์ของรายงานเพราะว่าไม่ได้ระบุในด้านความสมบูรณ์ของระบบนิเวศวิทยาและก็พบว่าการประเมินรายงาน อี เอช ไอ เอ ในส่วนของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนตัวนายอุทิศกุดอินและนายสมศักดิ์โพธิสัตว์ออกจากการเป็นกรรมการทำให้เชื่อว่ามีการเมืองเข้ามาแทรกแซงด้วยนะครับ คุณศศินบอกนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยตัวเองออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้เนี่ย ไม่ ทีแรกเนี่ยก็ตอนก่อนที่จะเดินเนี่ยอาจจะกลัวบ้างว่าจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่าแต่หลังจากเดิน สามร้อยแปดสิบแปดกิโลแล้วตอนนี้ไม่กลัวแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยมากมากขึ้นเยอะแล้วนะฮะ แล้วก็ยืนยันบอกว่าเนี่ยตัวเองก็จะไม่เป็นเหมือนกับคุณสืบนาคเสถียรที่ ต้องไปยิงตัวเองเสียชีวิตนะฮะ
อืม
แล้วก็วันนี้คุณสุพจน์เองก็ให้ข้อมูลบอกว่าเนี่ย ก็ยืนยันว่าเออการสร้างเขื่อนแม่วงเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแก้น้ำท่วมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าก็ต้องมีการดำเนินการอย่างเป็นระบบทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับเขื่อนแม่วงถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ระบบแก้ปัญหาน้ำท่วมมีความสมบูรณ์อย่างไรก็ตามรายงาน อี เอช ไอ เอ ของกรมชลประทานที่มีการนำเสนอต่อสผ.ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของผู้เชี่ยวชาญ เมื่อมีการท้วงติงเรื่องข้อมูลของนายศศินทำให้คณะผู้เชี่ยวชาญเตรียมที่จะเชิญนายศศินซึ่งถือว่าเป็นนักวิชาการที่มีเหตุผลแล้วก็ ไม่ได้ปักธงค้านเขื่อนอย่างเดียวมาให้ข้อมูลนะฮะ
อืม
มาให้ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็จะเชิญประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมาให้ข้อมูลด้วยนะฮะอันนี้ก็วันนี้ก็ไปให้ข้อมูลกับกรรมาธิการเฉยๆนะครับ
ก็ยอมรับว่าไม่สมบูรณ์
ครับ ยอมรับว่าไม่สมบูรณ์นะฮะ
ใช่ไหมฮะ เอ่อ อี เอส ไอ เอ นะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อมูลที่ออกมาจาก อาจารย์สศินนะครับ ว่า โครงการเขื่อนแม่วงนะครับก็มีงบดำเนินการ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทใช้เวลาก่อสร้าง แปด ปี ซึ่งทางกรมชลได้ตีกลับรายงาน อี เอส ไอ เอ เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้ว
ครับ
อืม
ดังนั้น หมายความว่าครม.ได้เห็นชอบหลักการสร้างเขื่อนโดย ยังไม่มีรายงาน อี เอส ไอ เอ
อ้าว
นะฮะ เพราะว่าที่ประชุมครม.ได้ ให้ผ่านหลังจากนั้นนะฮะแต่ว่ากรมชลยังไม่ให้รายงาน
อืม
อี เอส ไอ เอ นั้นผ่านนะครับ นี่ฮะ ฉะนั้นก็โอกาสจะเกิดเขื่อนแม่วงก็ไม่ง่าย
ครับ
ในขณะเดียวกันมีข่าวจากประเทศเพื่อนบ้านของเราวันนี้นะฮะมีข่าวมาจากเวียดนามเวียดนามทุกวันนี้เนี่ยนะฮะยังผลิตไฟฟ้าได้ไม่พอใช้นะครับได้ตัดสินใจล้มเลิกโครงการก่อสร้างเขื่อนผลิตไฟฟ้าพลังน้ำอีกสองแห่งทางตอนเหนือของนครโฮจิมินห์
ครับ
นะครับ หลังจากการศึกษาผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมชี้ชัดว่าเขื่อนจะทำลายผืนป่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนะครับ และข้ออ้างที่ระบุว่าเขื่อนจะช่วยป้องกันน้ำท่วมนั้นตามรายงานยังไม่ชัด ก็เลยเอาป่าไว้ก่อน
อ
เขาก็ยกเลิกการสร้างเขื่อนนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับมีการเปิดเผยว่ากระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าได้ตกลงกับทางการท้องถิ่นต่างๆ
ืม
ยี่สิบ ท้องถิ่นทั่วประเทศเมื่อไม่นานมานี้นะฮะรวมกับวันนี้เนี่ยนะครับ ก็มีการล้มเลิกโครงการก่อสร้างเขื่อนไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยสามสิบแปด แห่งไม่ได้สร้างเลยนะฮะ
เออ
ใน สามร้อยสามสิบแปด แห่งนั้นมีเขื่อนขนาดใหญ่อยู่สองแห่งก็ไม่ได้สร้างเพราะว่าเขาเอาป่าไว้ก่อน ทั้งๆที่บ้านเขาก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้นะฮะ
อืม ครับ
นี่ฮะต้องซื้อเอาอะ
โอ้โห
เวียดนามนะฮะเลือกเอาป่าไว้ก่อนครับ
เออ แหม
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับ Tesco Lotus Tesco Lotus ครบรอบกี่ปี ที แอล หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี ที แอล สอง สิบเก้า ปี พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ ศูนย์หกหกหก รับบัตรของขวัญมูลค่า ห้าร้อย บาทจำนวน ห้ารางวัลต่อสัปดาห์